แล้วเธอจะตกหลุมรักบ้านหลังนี้เหมือนที่ฉันเห็นตั้งแต่ครั้งแรก หลังนี้นะคะอยู่ที่ฟ้าปิยรมย์ ลำลูกกาคลอง6ค่ะ อยู่ติดกับโลตัสคลอง6อยู่ติดกับที่ดินคลอง6เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี้รีโนเวทตกแต่งเอาไว้ให้แล้วค่ะ หลังนี้นะคะพื้นที่อยู่ที่ 37 ตารางวานะคะ เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน หน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้1คันนะคะ ตกแต่งเอาไว้ให้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูสิมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลย ดูสิคะเจ้าของบ้านคือตั้งใจทำเอาไว้ให้ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะพื้นที่ข้างบ้านตรงนี้นะคะ สามารถปลูกต้นไม้ได้อีกเดินได้ถึงหลังบ้านตรงนี้เลยนะคะปั๊มน้ำแทงน้ำเนี่ยมีเอาไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันค่ะไปกันค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะทุกคนค่ะหลังนี้นะคะมิ้นบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆ แล้วของแถมจุจุไปเลยค่ะทุกคนผ้าม่านนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วทั้งหลังเลยนี่โซนห้องรับแขกนะคะผ้าม่านทั้งหลังเลยนะคะ โซฟาชุดโต๊ะรับแขกตรงนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าไปเลยนะคะ นี่เลยข้างบ้านก็คือเปิดมาเจอพื้นที่สีเขียวตรงนี้เลยนะคะ หลังนี้นะคะมีแอร์แถมให้คุณลูกค้าไปด้วยนะคะ และที่สำคัญหลังนี้ 4 ห้องนอนนะคะ ทุกคนค่ะ4ห้องนอนกันเลยทีเดียวมีห้องนอนด้านล่างด้วยสำหรับใครนะคะ ที่มีผู้สูงอายุนะคะ มีห้องนอนด้านล่าง1ห้องตรงนี้นะคะ นี่เลย และก็ไม่พลาดกับการมีผ้าม่านเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะขนของเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ห้องน้ำด้านล่างนะคะ นี่เลย1ห้องกว้างๆแบบนี้เลย มีโซนเปียกโซนแห้งแบ่งเอาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็มีการกั้นกระจกเอาไว้ให้แล้วแล้วห้องน้ำคือสูงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะมาฝั่งนี้กันค่ะหลังนี้นะคะจัดแบ่งมุมแบ่งโซนเอาไว้ให้อย่างดีเลย พอขยับมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องทานอาหารหรือสเปซห้องโถงกว้างๆตรงนี้นะคะ นี่เลย ฝั่งนี้ก็สามารถเปิดประตูออกไปทางหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราฟรีให้คุณลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ มีการตกแต่งฝ้าหลุมเอาไว้ให้แล้วไฟสวยมากๆเลยทุกคนดูสิตรงนี้พอขยับมาฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเนี่ยมีครัวในเอาไว้ให้แล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวมีฮูดดูดควันเอาไว้ให้แล้วนะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็มีประตูโล่งๆแบบนี้โซนซักล้างจะอยู่มุมนี้นะคะ ทุกคน หรือใครอยากทำครัวด้านนอก ตรงนี้ก็คือเปิดๆแบบนี้เลยนะคะ ไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ใครที่มองหาบ้านโซนคลอง6นะคะ เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ หลังนี้ก็น่าสนใจนะทุกคน ราคาเนี่ย3 ล้านนิดๆเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทั้งหมดเลยนะคะ หรือใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะกู้ได้หรือเปล่านะ สามารถปรึกษาสินเชื่อได้เลยนะ ทักหาพี่มินได้เลยนะคะ ยินดีดูแลทุกเคสที่อยากมีบ้านค่ะ หลังนี้นะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนเลยเหมือนบ้านเดี่ยวเลยทุกคนค่ะ แล้วสังคมที่นี่ก็คือเงียบๆน่าอยู่แบบนี้เลยนะคะ ข้างบนนะคะจะมี 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มี 1 ห้องน้ำอยู่ตรงกลาง เป็นห้องน้ำใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ แล้วแต่ละห้องนะตัวเองก็คือไม่ลืมที่จะมีผ้าม่านเอาไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่หันหน้ามาทางหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็คือรับลมเข้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจหลังนี้นะคะ โทรหาพี่มินได้เลยนะคะ ปรึกษาสินเชื่อฟรีค่ะ หรือใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ อยากได้บ้านโซนไหนสไตล์ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ บอกทีมงานบ้านช้างเผือกมาได้เลยนะคะ บริษัทบ้านช้างเผือกดีลเลอร์ บริษัทรับจัดหาบ้านตามใจคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ